ในคืนที่ 6 ของค่ายสุดยอดผู้นำยุวชนวิถีพุทธ มิกกี้ได้แบ่งปันความทุกข์ของการสูญเสียแม่ นี่คือห้วงเวลาพิเศษที่สามารถเชื่อมร้อยความเป็นเพื่อนให้สนิทแน่น เมื่อทุกข์สุขลึกๆในใจของเพื่อนหลายคนได้ถูกเผยออกมาให้เพื่อนได้สัมผัสด้วยหัวใจ มิตรภาพระหว่างกันจึงหยั่งลึกและงอกงาม ค่ายสุดยอดผู้นำยุวชนวิถีพุทธเป็นการรวมเอาตัวแทนเยาวชนที่ส่งโครงงานคุณธรรมเข้าประกวดและผ่านเข้ารอบ 48 โครงงานดีเด่นมาใช้ชีวิตเรียนรู้ถกคิดและแบ่งปันประสบการณ์สุขทุกข์ร่วมกันเพราะเป้าหมายของค่ายครั้งนี้คือการสร้างมิตรภาพสลายความเป็นคู่แข่งให้ทุกคนกลายเป็นเครือข่ายผู้นำเยาวชนที่เป็นต้นแบบของการทำความดีและเสริมหนุนซึ่งกันและกัน
ความรู้
พอได้ทำกิจกรรมได้ซึมซับหลักธรรมที่พระอาจารย์ได้พร่ำสอนมา จากที่เห็นเพื่อนเหล่านั้นเป็นแค่เพียงผู้เข้าแข่งขันเป็นคู่แข่งของเรา แต่เดี๋ยวนี้คือเขาได้กลายมาเป็นเพื่อน เพื่อนที่พร้อมจะช่วยเหลือเรา
ให้เขาเรียนรู้ว่า ไม่ใช่การแข่งขันหรอกแต่เป็นการปฏิบัติธรรมอย่างหนึ่งค่ายนี้ชื่อว่าค่ายสุดยอดผู้นำยุวชนวิถีพุทธเมื่อเขาพัฒนาความเป็นผู้นำมาจนถึงจุดที่เป็นสูงสุดสูงสุดมันคือสู่สามัญเป็นความว่างว่างจากความเห็นแก่ตัว ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นพร้อมที่จะบวกกับคนอื่นพร้อมที่จะทำงานกับคนอื่น
ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้
ความคิด
ความคิด
ความทุกข์
ความทุกข์เกิดขึ้นแล้ว
ดับไป
ดับไป
มีแล้ว
มีแล้ว
หายไป
หายไป
บังคับไม่ได้
นอกเหนือจากการให้เด็กเรียนรู้ธรรมชาติด้านในของชีวิตรู้จักวางใจให้เป็นพร้อมจะเผชิญสิ่งต่างๆที่เข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่น่ายินดีหรือผิดหวัง กิจกรรมในค่ายครั้งนี้ยังเน้นการพัฒนาทักษะในการทำงานร่วมกันเช่นการรวมทีมใหม่จากหลายโรงเรียนวางแผนทำโครงงานแก้ปัญหาโดยเอาพื้นที่เป็นตัวตั้งเพื่อให้เกิดเป็นเครือข่ายเยาวชนร่วมกันทำความดีกระจายงอกงามเต็มแผ่นดิน
เรามีเครือข่ายที่ทำความดีเหมือนกันนะครับ ก็ทำให้เรามีกำลังใจทำมากขึ้น
ก็เหมือนกับจุดเทียนเนาะพออีกคนหนึ่งเอาเทียนมาต่อเทียนเดิมไม่ดับ เทียนใหม่ก็สว่างยิ่งทุกคนช่วยกันจุดเทียนมันก็ยิ่งสว่าง ความดีแบ่งปันกันได้และยิ่งแบ่งก็ยิ่งดี
คนที่อยู่ในเครือข่ายล้วนแต่มีแต่ โครงงานดีๆกันทั้งนั้นนะครับ ถ้าขยายผลไปได้ ผมว่ารับรองว่า สังคม อยู่กันอย่างมีความสุขแน่นอนครับ